สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ วงแหวนอนาคตนะคะ เสียงคลิปก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะคะ พอดีว่า เราใช้ไมค์หูฟังในการอัดนะคะ กิจกรรมวงแหวนเวทเนี่ยนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า แต่ละ skin ก็คือตึงๆทางนั้นเลย ก็จะออกแนวแบบไซเบอร์ไซเบอร์จากโลกอนาคตนะคะ ก็เริ่มต้นเพียง สามสิบ คูปองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมนะคะ ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ skin อะไรไหม หรือว่าจะเป็นคลิปสุ่มได้ skin หรือว่าไม่ได้นะคะอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยตาลเชิญ skin สองคู่หูสุดป่วนราคา เก้าสิบเก้า คูปอง คือก็เฉลี่ยตกราคา skin ละประมาณ ห้าสิบ คูปองนะคะ ซึ่งก็คุ้มอยู่แต่บาง skin ก็ แจกฟรีนะคะสำหรับอันนี้เป็นตาลเชิญ skin คู่หูสุดป่วนนะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย แล้วว่าอันนี้คุ้มนะ เป็น กล่องหนึ่ง skin ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า กิจกรรมก็ สิบสองถึงสิบแปด นะ เลือกรับหนึ่ง skin นะคะ ที่ยังไม่มีรับหนึ่ง skin นะ ก็จะเป็นแบบลุ้นรับ skin ถาวรนะคะ อ่า ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถือว่าคุ้มนะ เออ คุ้มนะ ถ้าได้เป็นตัว ริปเปิล ถ้าได้เป็นตัวคิวก้อนเนี่ย ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะ เพราะว่า มีแจกฟรีด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเป็นวงแหวนเวทกันดีกว่านะคะทุกคน มาทำการกด ซื้อแพ็คตรงนี้นะคะ ลดราคานะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ เจ็ดสิบห้า คูปองนะคะ โอเคค่ะ เรากดซื้อแพ็คกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กดมาตรงนี้เลย วงแหวนอนาคตก็จะมี skin ตัว ตึงๆ ก็จะเป็น skin ตัว เอ็กเนียลนะคะ นี่ ประมาณนี้นะ เป็น limited ซึ่งกิจกรรม skin ตัว เอ็กเนียลเนี่ย คือ ซีเนียลอะไรประมาณนี้นะคะ เอ็กเนียลอ่ะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะออกเสียงผิดนะ limited สีส้ม เคยมากิจกรรมแบบราคาแพงๆอยู่นะ ตึงๆนะ อ่า มีมู่หลานมีแล้วนะคะ ไวโอเลตก็มีแล้ว คริกซี่ก็มีแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกิลเดอร์นะคะ ก็มีแล้วเหมือนกัน อ่ะ แลกอะไรได้บ้าง ก็สะสมเหรียญนะคะ ใช้ ยี่สิบสาม เหรียญในการแลก และคิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแค่รีวิวกิจกรรมนะคะ เพราะว่ามีเกือบครบทุกตัวแล้วก็คัมภีร์เรามีน้อยมาก สุ่มก็ไม่น่าพอนะ ซึ่งเกาะไซเบอร์เปอร์เซ็นต์เกาะนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสามหนึ่ง อ่ะ อีโมจิเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรูนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำการสุ่ม สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า สามสิบ คูปองนะคะทุกคน ซึ่งเรามีอยู่ ห้าสิบ คัมภีร์ คิดว่ามันไม่น่าออกนะ เราคิดว่าจะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะคะว่าเป็นคลิปรีวิวสุ่มแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้เมนตัว เอ็กเนียล เท่าไหร่นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ปื๊ด จะได้เป็น อุ๊ย ได้กล่องมาสองชิ้น เกาะออกง่ายนะคะ เอ่อ ราคานะคะ จะใช้อยู่ เอ่อ อยู่ตรงนี้นะทุกคน อยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คัมภีร์ ซึ่งเราจะคำนวณแบบง่ายๆนะคะ ยี่สิบสาม เราจะใช้เกาะอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นนะคะ ซึ่งสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเท่ากับ สามสิบ คูปอง ก็ตีเป็นสกินถาวรเลยนะคะ ของตัว X X เนี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดร้อย คูปองนะคะ ไม่เกินนี้แน่นอนถ้าซื้อแพ็คนะ อ่า ของตัว X เนี่ยไม่เกิน เจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งตัวอื่นเราไม่รู้นะว่ามันใช้กี่ชิ้นในการแลก เพราะว่าเรามี skin หมดแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้มาสุ่มจนได้ skin ถาวรนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นจริงๆนะ สำหรับใครที่ยังไม่อยากสุ่มวงแหวนอนาคตนะคะ ก็ซื้อคัมภีร์ลดราคาเก็บไว้ได้นะ เพราะว่ามันคุ้มนะคะ คุ้มกว่าแบบไปซื้อแบบเต็มๆอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ หากว่าชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ซึ่งเอ่อกล่อง skin อื่นเราก็ไม่น่าได้ซื้อนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น อาร์ วี เลย ก็จะมาเป็นคลิปแค่รีวิวกิจกรรมเฉยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ